สวัสดีครับทุกคน อาทิตย์นี้เกษตรกรรมวันหยุด พามาตามติดการเติบโตของฟักทองแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้พบกันตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อาทิตย์นี้มีฝนตกลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าในแปลงฟักทองแปลงนี้มีวัชพืชขึ้นปกคลุมเขียวไปทั้งแปลงนะครับ ซึ่งเกษตรกรก็จะต้องมีการกำจัดวัชพืช ซึ่งเป็นหญ้าออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ไม่ให้รบกวนการเติบโตของฟักทองนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ระหว่างอาทิตย์นี้กับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วพามาชมการเตรียมแปลงพร้อมกับฟักทองที่เพิ่งจะงอกออกจากหลุมนะครับ อันนี้นะครับเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่อาทิตย์นี้นะครับก็จะเห็นความแตกต่างแบบนี้นะครับ ก็เป็นพืชอายุสั้นนะครับที่เติบโตค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ต้องการน้ำจำนวนมาก ต้องการปุ๋ย ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะครับ ทั้งในเรื่องลมแมลงอะไรต่างๆพวกนี้ในการผสมเกสรนะครับ อาทิตย์นี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ